ตั้งใจ นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตาเบาๆ พอสบายๆ ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง แล้วก็หยุดใจ นิ่งๆไปที่ศูนย์กลางกาย ให้ใจหยุด ใจนิ่งๆให้ใจใสๆ แล้วก็เอาใจหยุดนิ่งเบาๆสบายๆ ทำตัวของเราให้สบาย ทำใจของเราให้มันสงบ ให้มันหยุดให้มันนิ่ง หลักวิชาก็มีอยู่เพียงแค่นี้แหละ แต่ก็มักจะทำกันไม่ได้ พอถึงเวลาจริงๆแล้วก็ จะไปแสวงหาวิธีการด้วยตัวของตัวเอง ซึ่งมันเสียเวลา ไม่ว่าเราจะหาวิธีการอย่างไรก็ตาม แต่ตอนที่จะได้ผลเนี่ยนะ มันก็ต้องหันกลับมาทำตัวให้สบาย ทำใจให้มันสงบ เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ใจหยุดนี่แหละเป็นถึงจะเป็นตัวสำเร็จ แล้วก็ต้องพอดีพอดี พอดีเอาอะไรเป็นเกณฑ์ ก็เอาความพึงพอใจของเราเป็นเกณฑ์ ซึ่งเราจะรู้สึก ด้วยตัวของเราเองว่า เราตึงไปไหม เราหย่อนไปไหม ถ้าตึง ร่างกายก็จะบอกเราเองนะ ว่ามันตึงไหม มันปวด มันมึน มันซึม มันเกร็ง มันเครียด ถ้าหย่อนไปเนี่ย มันจะฟุ้ง มันจะเผลอ มันจะพลอย นั่นแหละคือ ผู้ที่บอกเรา ถ้าพอดีเป็นยังไง เราจะรู้สึกพึงพอใจ นั่งไปอย่างนี้นานๆแค่ไหน เราก็นั่งได้โดยไม่เบื่อ แม้จะไม่มีอะไรมาให้เราดูให้เราเห็น ไม่มีแสงสว่างเกิดขึ้น แต่เราก็ยังมีความรู้สึกเราพึงพอใจที่จะ หยุดใจนิ่งๆ อย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้น นั่นแหละคือพอดี ต้องจำนะลูกนะนี่สำคัญนะอย่าฟังผ่านนะ ถ้าฟังผ่านแล้วเดี๋ยวเราไปใช้เวลาอีกหลายปี แล้วเรามีเวลาอยู่ในมนุษย์เนี่ยมันไม่นาน เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวมันก็จะหมดเวลากันแล้ว พอดี คือความพอใจ พึงพอใจ เราสังเกตดูร่างกายต้องสบาย กายสบายใจทั้งสงบ คือไม่คิดเรื่องอื่นเลย โดยที่เราไม่ได้ไปบังคับ แค่เราเฉยๆ นิ่งๆ ทำตรงนี้ให้เป็นนะลูกนะ ถ้าเป็นตอนนี้เดี๋ยวบ่ายนี้ก็เป็นบ่ายแห่งความสมปรารถนา ทำตัวให้สบาย ทำใจให้มันสงบ นิ่งเฉยๆ โดยไม่กังวลกับสิ่งแวดล้อม ทำประหนึ่งว่า เราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีภารกิจเครื่องกังวลมาก่อน ทำตามนะลูกนะ เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีเครื่องกังวลมาก่อน ไม่เคยมีธุรกิจการงาน ไม่เคยมีครอบครัว เราอยู่คนเดียวนี่แหละ อย่างสบาย ทำตัวเหมือนอยู่คนเดียวในโลก ลืมดินอากาศฟ้า ที่นั่งไม่นุ่มนวล เหมือนอยู่ในที่โล่งๆ ว่างๆ กว้างๆ เหมือนอยู่ในที่โล่ง โล่งๆ ว่างๆ กว้างๆ ที่แสนสบาย คล้ายกับตอนที่เราอยู่ในวิมานของเราอะ ในเทวโลก สบาย เมื่อ เราไม่มีเครื่องกังวล ใจมันก็ไม่ไปผูกพัน ไม่เหนี่ยวรั้งอะไร จะเป็นคน จะเป็นสัตว์ จะเป็นสิ่งของ เราก็ไม่ผูกพัน และ เรามีสมบัติที่แท้จริงคือ ศูนย์กลางกายฐานที่7 ซึ่ง มี เพชรอยู่เม็ดหนึ่ง ที่สวยกว่าโคตรเพชรใดๆในโลก ใส สว่าง กลมๆ ตอนแรกๆมันอาจจะไม่กลมก็ไม่เป็นไร จะบูดบูดเบี้ยวๆก็ช่าง แต่ก็เป็นโคตรเพชรที่อยู่ในตัวเรา ที่ใส สะอาด บริสุทธิ์ เป็นสมบัติของเรา กลม รอบตัว ที่ก็เจียระไนแล้วเนี่ย กลมรอบตัว ใส ใสเหมือนเพชรใสๆ เหมือนดวงดาวที่ใสๆ สมบัติเรามีเพียงแค่นี้ ทำความพึงพอใจ กับสิ่งที่เรามี อยู่ที่ตรงนี้ ในท้องของเรานะจ๊ะ โดยที่เราไม่ต้องก้มไปมอง แค่เป็นเพียงความรู้สึกว่ามีอยู่ รู้สึกเพียงแค่นี้ เท่านั้น และทำใจเฉยๆ เมื่อมันเป็นของของเราเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปมัวควานหา ไม่ต้องไปแสวงหา เพราะมันเป็นของเรามีอยู่เดิมแล้ว และความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ เรามีสมบัติใหญ่อยู่ในตัว แต่เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเนี่ยรวย มีทรัพย์ภายในอยู่ อยู่กับตัวเราตลอดเวลา และในกลางทรัพย์ภายในหรือดวงใสๆนั้น มีบุคคลบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อม งามไม่มีทิฏฐิ มีอานุภาพที่มีประมาณ อยู่กับเราตลอดเวลา อยากเจอเรา รอคอยวันเวลาที่เราจะไปเจอ อยู่ในตัวเรา บุคคลนั้น อยู่กับเราตั้งแต่เกิด อยู่กับเราก่อนที่เราจะมาเกิด แล้วก็อยู่กับเรามายาวนานทีเดียว คอย บันดาลใจให้เรานึกคิดแต่สิ่งที่ดีๆ พูดดีแล้วก็ทำดี แต่เพราะความที่เราห่างเหิน มางเหมือนมางนั่น ห่างเหินไปนาน เราจึงมีความรู้สึกเราไม่คุ้นเคย แต่บุคคลนั้นคุ้นเคยกับเราและอยู่กับเราตลอด คอยปกป้องผองภัย ให้เราทำแต่สิ่งดีๆแม้ตอนช่วงสุดท้ายของชีวิต ก็เป็นเพื่อนแท้ของเรา เป็นที่พึ่งของเรา และจะเป็นผู้พาเราไปสู่เทวโลก คอยอยู่ยาวนานอยู่ภายในตัวของเรา เป็นแต่เพียงเรา ทำใจให้มันหยุดนิ่งเฉยๆ ให้ถูกใจของ ท่านองค์นั้นที่อยู่ในตัวเรา บุคคลนั้น พอถูกใจเนี่ย พระใจของท่านอยู่ตรงกลางกาย กลางท้อง ของเราตรงฐานที่7อย่าแรง แค่ใช้ระบบสัมผัสแตะ อย่าตึง แค่แตะ แค่สัมผัส แตะใจเบาๆ เหมือนคนนกที่ล่องลอยไปในอากาศ แล้วก็ค่อยๆตก สัมผัสผิวพื้นน้ำหรือผิวพื้นดิน อย่างนุ่มนวล ละมุนละไม ใจเราก็ต้องแตะตรงกลาง กลางท้อง นิดหนึ่ง เบาแผ่วเบา สบาย เบิกบาน แช่มชื่น อยู่อย่างเนี้ย ไปเรื่อยๆอย่าทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย แม้ ยัง ไม่เห็นท่าน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ทำอย่างนี้ อย่างเดียว สบาย เบิกบาน แช่มชื่น ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วน นิ่งอย่างเดียว สบาย ทำใจหลวมหลวม เหมือนเราสวมผ้าหลวมหลวมกันแหละ สบายสบาย เดี๋ยวมันจะถูกส่วนเอง ถูกส่วนต้องเอง เราจะไปทำให้ถูกส่วนนะไม่ได้ เรายังไม่ถึงขั้นตอนนั้น แค่ ทำใจวางให้มันพอดี อย่างที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้น นิ่ง นุ่ม เบา สบาย ใจหลวมหลวม ใช้ระบบสัมผัส แตะ ทำความรู้สึกที่กลางท้อง อย่างนุ่มนวล ละมุนละไม สบาย แค่นี้แหละ เดี๋ยวใจก็จะค่อยๆปรับตัวละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ ละเอียดเอง ซึ่งตอนนั้นกายเนี่ยมันจะขยาย มันจะโปร่งไม่ทึบ ไม่แคบ มันจะกว้าง บางทีไปทางกว้างทางข้างๆ บางทีเหมือนตัวยืดศีรษะเหมือนก็จะไปชนหลังคา หรือฝ้าเพดานเมื่อเรานั่งอยู่ที่บ้าน บางทีมันก็ย่อ ยุบลงมาติดพื้น หรืออะไรที่ มันนอกเหนือจากนี้ จะยืด จะย่อ จะใหญ่ หรือยุบลง หรือจะโยกเยกยังไงก็แล้วแต่ เฉยเฉย เฉยอย่างเดียวในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะพบความอัศจรรย์ ที่เราทำอย่างนี้ ทำเหมือนไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำมันก็ทำ คือทำเฉยๆ แต่เฉยเหมือนไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวมันจะโล่งเอง กว้างเอง ตัวพองตัวขยายเอง ตัวหายไปเลยเอง แสงสว่างก็เกิดขึ้นมาเอง แสงสว่างเกิดขึ้นก็จะไปสงสัย ว่าใครเปิดไฟหรือใครเอาไฟมาส่องหน้า เฉยๆ รู้แล้วทำเป็นไม่ชี้ เราเรียนในระดับ เรียนวิชานี้ในระดับนักเรียนอนุบาล อย่าไปเรียนในระดับด็อกเตอร์ ที่ต้องทำวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ ว่าทำไมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นมั้งอย่างนี้มั้งอย่างโน้นมั้ง อย่าเป็นคนช่างสงสัยเมื่อมันยังไม่ถึงเวลาที่จะสงสัย เพราะเราเป็นนักเรียนอนุบาล อนุบาลของความรู้ภายใน ทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองนะ คิดไม่เป็นพูดไม่เป็น เฉยๆอย่างนั้นแหละ เฉยๆอย่างเดียว เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ต้องจำนะลูกนะ ต้องจำ เราไปฝึกตรงนี้ให้ได้ เดี๋ยวเราจะอัศจรรย์ใจเราว่า โอ้ ธรรมะเป็นของลึกซึ้ง แต่ทำไมเข้าถึงได้ แต่ก่อนเราได้ยินว่าธรรมะเป็นของลึกซึ้ง เข้าถึงได้เฉพาะพระธุดงค์ หรือผู้ต้อง ทิ้งทางโลกไปให้หมด ไปออกบวชเข้าป่าเขาลำเนาไพรอย่างนั้น คิดอย่างนั้นก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่มันไม่หมด มันไม่สมบูรณ์ จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถทำได้ในทุกสถานที่ เหมือนเราอ่านหนังสือที่ สนุก ในที่จอแจ ที่อึกทึกคึกโครม บางทีเราเพลินๆเราไม่ได้ยินนะ พอมีเสียงมาจากทางไหนเนี่ย ทั้งๆที่มันจอแจ มีคนเยอะ รถวิ่งผ่านไปผ่านมาต่างคนต่างพูดนกหู แต่เราไม่ได้ยินเลย ก็แปลว่า เราสามารถทำได้ ไม่ใช่เฉพาะพระธุดงค์ ที่เข้าป่าเข้าเขา อยู่ป่าเขาลำเนาไพรเช่นนั้น เราทำได้ ในทุกคนทุกแห่ง ถ้าเราเข้าใจ หลักวิชา แล้วเดี๋ยวเราจะอัศจรรย์ใจว่าคนอย่างเราเนี่ยเข้าถึงได้ เชียวหรือ ธรรมะเป็นของลึกซึ้ง แต่ทำไมเราเข้าถึงได้ ว่าทำไมเราเห็นดวงในตัวได้ ในท้อง เห็นกายในกายได้ เห็นพระธรรมกายในตัวได้ ซึ่งอยู่กับเราตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนเกิด แล้วก็ตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งบัดนี้ ก็ออกคอยเราอยู่แล้วท่าน อยากจะให้ เราเจอและอยากจะมาพบเราเนี่ย มันจะเห็นเอง มันจะเห็นเองนะจ๊ะ เห็นเองเลย เพราะฉะนั้นกำลังบุญของลูกทุกคนน่ะมันมีเพียงพอ แต่กำลังแห่งความเพียรขยัน ยังไม่พอ กับ ไม่ถูกหลักวิชา ถ้าเข้าใจหลักการอย่างนี้แล้วเราก็ มันอยู่ตรงไหนเราก็ทำได้ แล้วเมื่อเราทำได้แล้วเนี่ยเป็นแล้วเห็นแล้วทั้งหลับตาลืมตา ก็จะไปอยู่ที่ไหนของโลกก็ได้ อยู่บนยอดเขาก็ได้ กลางเขา เชิงเขา ชายหาด ท้องทะเล อยู่ตามเกาะแก่งต่างๆหรือไปในอวกาศ ไปตามดวงดาวต่างๆอยู่เมืองไทย หรืออยู่ต่างประเทศ อยู่ในที่ร้อนที่สุด อยู่ในขั้วโลกที่หนาวที่สุด เราก็อยู่ได้ เพราะเราทำเป็นแล้ว เราเข้าถึงแล้ว พอหลับตาลืมตาเห็นพระในตัวแล้วแล้วก็ ความปิติ และความภาคภูมิใจมันจะเกิดขึ้น ว่าเราภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา มาได้ฟังธรรม และปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรม มีพระรัตนตรัยในตัวที่เป็นที่พึ่งกับเราอย่างแท้จริง และเราได้เข้าถึงแล้ว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ความภาคภูมิใจตรงนี้ ปิติใจตรงนี้เป็นสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้ เอาอะไรมาแลกเราก็ไม่ยอม และถึงตรงนั้นเนี่ย ถ้าใครถามว่าเราอยากจะเป็นอะไร เราก็จะตอบด้วยความปิติและภาคภูมิใจว่า เราอยากจะเป็นเราที่เห็นองค์พระ ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งมันมีความสุขมาก นั่งก็เป็นสุข นอนก็เป็นสุข ยืนเป็นสุข เดินก็เป็นสุข จะเอ็กซ์ไซส์หรือทำกิจกรรมอะไรมันก็เป็นสุข จะทำมาหากินก็มีความสุข เศรษฐกิจกับจิตใจมันก็จะไปด้วยกัน ด้วยความเบิกบานทีเดียว เหมือนนกที่ มีปีกซ้ายปีกขวา พาตัวครับ โผผินบินไปในทุกหนทุกแห่งในอากาศอย่างเป็นอิสระ เราก็จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความผาสุก ทั้งเศรษฐกิจทั้งจิตใจก็ไปด้วยกัน งานที่แท้จริงคืองานภายในเราก็ทำ งานภายนอกแม้จะเป็นงานรองลงมาแต่เราก็ทำ อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นหลักวิชาคือหยุด นิ่ง เฉยๆสบาย เบาๆหยุดนิ่งเฉยเบาสบาย ทำใจหลวมๆ พอเราเข้าถึงพระในตัวแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะศึกษาวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ คือวิชาสามนะปุพเพนิวาสานุสติญาณ ความรู้ที่จะทำให้เราระลึกชาติหนหลังได้ จุตูปปาตญาณ วิชาที่จะทำให้ เราเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมได้ การเวียนว่ายตายเกิดได้ อาสวัคยญาณ การทำ ขจัด กิเลสอาสวะความโลภความโกรธความหลงในตัวเรา ให้มันบรรเทาเบาบางกระทั่งหมดไปได้ และเป้าหมายชีวิตของเราก็จะแจ่มชัดทีเดียว เราสามารถทำได้เมื่อเราได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัว ที่มีอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เราไปทำให้มี หรือปรุงแต่งให้มี แต่มีอยู่ เพียงแต่เราไม่รู้ว่ามี และก็ไม่เฉลียวใจว่ามีของดีอยู่ในตัว มีใครคนหนึ่งอยู่ในกายเรา หรือได้ยินได้ฟังมาก็ไม่เชื่อ หรือเชื่อแต่ไม่ลงมือปฏิบัติ หรือปฏิบัติแต่ก็ ไม่เอาจริง หรือเอาจริงแต่ไม่ถูกหลักวิชา มันก็เข้าไปไม่ถึง แต่จริงๆแล้วทุกคนสามารถทำได้ ถ้าทำได้วันนี้แล้วก็เข้าถึงวันนี้ แล้วเราจะอบอุ่น มีความรู้สึกเราจะปลอดภัย จากทุกๆภัย ทั้งภายในอบาย ภายในสังสารวัฏ มันจะมีความสุข เหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณยายอาจารย์ของเรา พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกก็จะไม่ไปแรมราตรีที่ไหน จะหยุดใจ เข้าไปสู่ภายในเพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม ท่านก็หยุดของท่านไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ และมีสิ่งที่น่าศึกษาเรียนรู้กันอีกเยอะ เป็นความรู้ภายใน เหมือนเราออกทะเลลึก ทะเลกว้าง ทะเลที่ไม่มีฝั่ง ไม่มีขอบเขต ได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรต่างๆ แล้วก็จะรักพระศาสนา รักพระพุทธศาสนา จะเทิดทูน จะยกย่อง จะรักเพื่อนมนุษย์ อย่างแท้จริง อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงธรรม อย่างที่เราเข้าถึงนั่นแหละ มหากรุณามันจะเกิดขึ้นเอง เมื่อเราเข้าไปถึงพระธรรมกายแล้วนะจ๊ะ ทำไมบางช่วงชีวิตของเรารุ่งเรือง บางช่วงร่วงโรย ถ้าสาวไปหาเหตุ เราก็จะพบว่า ภพในอดีต ที่มันติดมานะ ช่วงที่รุ่งเรืองเพราะเราสร้างมหาทานบารมี ที่ล่วงโรยเพราะเราตระหนี่ หรือบางทีก็ไม่ใช่คนตระหนี่แต่ชะล่าใจมัวไปสนุกสนานเพลิดเพลิน เพลิดเพลินกับการเที่ยวบ้างกับการทำมาหากินอย่างเดียวมั่ง ก็ไม่ได้สร้างทำมหาทานบารมี เมื่อไม่ให้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนที่กำลังบุญมหาทานบารมีส่งผล และจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองมันสำเร็จ มันจะมีจังหวะชีวิตที่ถูกบังคับให้รวยแหละ เราจะถูกบังคับให้รวย เมื่อกำลังบุญมันมาส่งผลแล้ว ไม่อยากรวยมันก็ต้องรวย แต่ถ้ากำลังบุญหมด เราก็จะถูกบังคับให้จน ไม่อยากจนมันก็ต้องจน ที่รักก็นายเนี่ย ที่แข็งแรงก็ป่วย ที่รวยก็จน เพราะฉะนั้นเรื่องบุญเรื่องบาปนี่สำคัญนะลูกนะ เป็นสิ่งที่ อยู่เบื้องหลังเราทั้งสิ้น ซึ่งเราไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นคำว่าบุญไม่ช่วยอย่าไปคิดอย่าไปพูด ช่วยตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ว่าบุญกำลังช่วย แก้ไขถ้าบุญไม่ช่วยเรา ไม่ได้มาเป็นมนุษย์อย่างนี้หรอก หรือไม่ได้อยู่มาถึงตอนนี้แหละ มันตายไปแล้ว ตอนนี้บุญเกิดขึ้นในตัวของเรามันอย่างต่อเนื่อง7 วันนี้ก็ต้องรักษาใจให้ใสๆอย่าให้มันขุ่นมัว เพื่อบุญจะได้ไม่หกไม่ล่น เพราะบุญเนี่ยทำยาก แล้วเราได้กระทำไปแล้ว ให้มันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อจากนี้ไปคนึกถึงบุญ อุทิศส่วนกุศล ไปยังบรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติของเรา ที่ละโลกไปแล้ว ท่านไปอยู่ในภพภูมิต่างๆ ที่ทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่สุขน้อยก็ให้สุขมาก สุขมากแล้วก็ให้มาก เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆรวมทั้ง คู่กรรมคู่เวรเรา ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขา ไปล่วงเกินเขาเนี่ยจะเป็นใครก็ตามอยู่ในภพภูมิไหน ก็ขออุทิศบุญนี้ไปให้ กับท่านเหล่านั้น ให้เป็นอโหสิกรรมกัน หนักเป็นเบา เบาเป็นหาย ท่านมีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ สุขน้อยก็ให้สุขมาก สุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ รวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ตั้งแต่ที่อยู่ในสภาธรรมกายสากล รอบสภา อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จังหวัดข้างเคียง ไปทั่วผืนแผ่นดินไทย ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ ทั่วโลก ในทุกหนทุกแห่ง โลกอื่น จักรวาลต่างๆ ไปทุกภพทุกภูมิ ตลอดแสงโกจักรวาล ตลอดอนันตจักรวาล ให้มีส่วนแห่งบุญ ที่เราได้กระทำเอาไว้อย่างดีแล้ว และก็แบ่งปันอุทิศไปให้ ให้ท่านเหล่านั้นมีความสุขกายสุขใจ พ้นจากทุกโศกโรคภัยสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงาม นึกคิดกันอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็ทำใจหยุดนิ่งๆ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะลูกนะ